ผู้มีปัญญา พึงขจัดมลทินของตนเองอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนช่างทองขจัดสนิมทองฉะนั้น ขจัดมลทินว่ามลทินก็คือกิเลส ถ้ามีสติ ปัญญา ในความรู้เท่าทันความโลภความโกรธความหลง กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ ที่มันเกิดขึ้น จากจิตใจเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้จะค้างจิตค้างใจเราไม่ได้ ก็ต่อเมื่อจิตใจเนี่ยมันรู้จักคำว่าอนัตตา กายอนัตตาจิตอนัตตาผู้รู้อนัตตาอนัตตาสุญญตา เมื่อเข้าใจคำว่าอนัตตาแล้วนะ มันค้างจิตไม่ได้ อนัตตาปรากฏขึ้นแล้วอัตตาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ คำว่าอัตตาก็คือตัวตนตัวตนของเรา ตัวตนของเราตัวเราของเราตัวเราของเรา เป็นของเรา เมื่อมีเราก็จะมีของของเรา มีความปรารถนามาเพื่อเราเป็นของของเรา อยากได้มาเพื่อเราต้องการมาเพื่อเรา ทั้งสิ่งที่ต้องการแสวงหาเข้ามาตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยง ทั้งตัวเราเองตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยง ล้อมหน้าล้อมหลังอนิจจังด้วยความอนัตตา เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่าง สถานกลางโดยรอบ เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแปรปรวนดับไป ให้เราฝึกสติในการระลึกรู้ ฝึกสติในการระลึกรู้อยู่ในทุกขณะ มันคิดก็รู้ว่าคิด มันคิดเรื่องอะไร มันรู้สึกอะไรทุกความรู้สึก ใช้สติปัญญา ในการพิจารณาเท่าทัน พอเท่าทันแล้วมันจะดีดตัวออก เนี่ยมันจะดีดตัวออกจากอารมณ์ความคิด รู้สึกในกายเท่าทันกายวางกายรู้สึกในจิตเท่าทันจิตวางจิต มันจะสุขก็ช่างสุขก็ไม่เที่ยงมันจะทุกข์ก็ช่างทุกข์ก็ไม่เที่ยง มันมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดดับเกิดดับตลอดเวลา อย่างนั้นสติปัญญาของเราเนี่ย ต้องเท่าทันมัน เท่าทันจนกระทั่งว่า มันรู้ทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น แต่มันไม่ติดข้องสักอย่าง ไม่ติดไม่ข้อง ไม่มีความยึดมั่น ขันธ์เป็นส่วนของขันธ์สติปัญญานี่แยกตัวออก ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราที่ไหน ตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่ เรียกว่าขจัดมลทิน คือการขจัดอันมากแห่งความหลงภายในจิตใจของเรา หลงเข้ามาหลง เมื่อหลงทางแล้วมันก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ผู้รู้จักทางนะไป มันก็ถึงจุดหมายปลายทางได้ เราไม่รู้ทางจะไปในสถานที่นั้นก็เป็นของยากลำบาก ดีไม่ดีก็จะไม่ถึงเส้นทางนั้นด้วย เนี่ยต้องเรียนรู้ศึกษาคำว่าหลงก็คือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ศึกษาให้รู้เสีย ให้รู้เสียว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีวิถีความเป็นไปอย่างนี้ เนี่ยเมื่อเรารู้จากความเป็นจริงแล้วการหวัง ความหวัง เนี่ยความหวังที่เคยเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งความเป็นตัวตนนั้นมันก็หมดไป เมื่อเราไม่หวังความผิดหวังก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา เมื่อไม่มีเราเมื่อเกิดการสูญเสีย พลัดพรากจากไปก็จะไม่รู้สึกว่าสูญเสียอะไร เพราะไม่มีของใคร มีแต่การรู้ว่าอ๋อมันถึงเวลาแล้ว ที่สิ่งนี้จะต้องแตกต่างไปตามกาลตามเวลาของมัน มันถึงวาระของมัน มันถึงกาลเวลาของมัน มันเป็นไปตามหน้าที่ของมัน เรียกว่าตถตาผู้ที่เข้าถึงความเป็นตถตาถึงความเป็นเช่นนั้นเอง อย่าว่าจากสุปุถุชนธรรมดาสามัญก็พลิกขึ้นสู่อริยภูมิได้ เพราะมีความเข้าใจ เหตุนั้นสติสัพพตสัมปติสิริยาสติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวง จำเป็นต้องปรารถนาต้องมี ในสติของเราก็สติในการดำรงชีวิตประจำวันนี้ มันก็มีอยู่แล้ว แต่มันเป็นเพียงสติในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน แต่มันไม่ใช่สติอันเป็นสัมมาสติ คำว่าสติธรรมดานี่ก็คือ รู้ว่าทำอะไร แต่มันมีความรุ่มหลงที่ปรากฏขึ้น เนี่ยสัมมาสติเป็นสติที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่งขึ้น แต่หากเป็นสติที่อบรมฝึกฝนได้ดี คือ มีการเพียรในการทำสติให้ปรากฏขึ้น ตลอดเวลาคอยสังเกตเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่เที่ยง จนกระทั่งว่าไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราได้ มันจะไปรวมลงในที่เราสวดกันเมื่อกี้นี้ สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาสัพเพธัมมาอนัตตาติภาวะธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนบุคคล มันเป็นสภาวะธรรมมันไม่ใช่คน ที่ว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเรานะเป็นเพียงตัวจิตที่โง่เขลามันผู้สมมติขึ้นมาเท่านั้น เนี่ยว่าเมื่อจิตมันมีเราเนี่ยความผิดหวังพลัดพรากมันเกิดขึ้นเพราะเราเนี่ย แต่ความผิดหวังพลัดพรากต่างๆนั้นแท้ที่จริงแล้วมันเป็นไปตามกฎตามหน้าที่ ของอนิจจังทุกขังอนัตตา มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เนี่ยว่ากฎตามธรรมชาติ พอเราไม่รู้จักธรรมชาตินี้เรายอมรับธรรมชาตินี้ไม่ได้นะ จิตใจของเราเศร้าโศกมีประโยคอะไรรำพันน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ได้ดังใจ นี่ว่าลักษณะของบุคคลที่มีความยึดมากเกินไป ถือมากเกินไปสำคัญมากเกินไป ให้ความหมายมากเกินไป เนี่ยอย่าลืมไปว่าโลกนี้เป็นสถานมาที่มาเพื่อที่จะจากไป เราเป็นเพียงแค่แขกผู้มาเยือนเท่านั้น อุปมาเปรียบเสมือนทางผ่านนะศาลาริมทาง เหนื่อยจากการเดินทางก็พักศาลาริมทาง แต่ไม่สามารถจะอยู่ตลอดไปได้ เพราะการเดินทางต้องมีต่อไป อะไรเป็นที่อยู่ของเราอย่างแท้จริงคือสุญญตา คือความว่างว่างจากตัวตนบุคคล นั้นการกำจัดมลทินของเราทุกขณะ จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่ ปรารถนาที่ต้องการจะหลุดพ้น ออกจากวังวนวัฏทุกข์ ปรารถนาจะหลุดพ้น แต่ว่าผู้มีปัญญาพึงขจัดมลทินของตนเอง ให้หมดไปในทุกขณะ เปรียบเสมือนช่างทองขจัดสนิมของทองฉันนั้น ในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นนะ เอาเราผ่อนไป